ตัวสั่นเทาอย่างหวาดกลัว หญิงสาวร้องไห้โฮออกมาอย่างรับไม่ได้ ตำรวจหญิงก็เข้ามาปลอบใจ เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมแม่ของเธอถึงห้ามไม่ให้ติดต่อกับพ่อ หญิงสาวเดินไปหยิบกล่องใส่ของของแม่ออกมาจากตู้ เธอเปิดมันออกดู และเห็นภาพถ่ายของแม่ที่อุ้มเธอตอนเด็กไว้ในอ้อมแขนอย่างหวงแหน น้ำตาค่อยๆไหลออกมา เธอลูบไปที่ภาพนั้นอย่างคิดถึงแม่สุดหัวใจ และยังมีรูปถ่ายอีกหลายใบที่เป็นความทรงจำของแม่กับเธอ เธอค่อยๆหยิบรูปออกมาทีละใบ จนถึงใบสุดท้าย คือรูปที่แม่นั่งอยู่ที่โซฟา โดยมีเธอกับอดัมนั่งประกบซ้ายขวา ทั้งสามคนโอบกอดกันและยิ้มแย้มอย่างมีความสุข หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตา ก่อนที่เธอจะเหลือบไปเห็นสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง แล้วหยิบขึ้นมาเปิดอ่าน หญิงสาวดวงตาเบิกโพรงอย่างตกใจ และร้องไห้โฮออกมา ข้อความในนั้นเขียนไว้ว่า แม่ต้องหอบเธอหนีจากพ่อมาอยู่ต่างประเทศเพราะ คืนหนึ่งแม่ของเธอตื่นมาเห็น พ่อโรคจิตกำลังสาวหนอนใส่ลูกสาวตัวน้อยที่นอนหลับอยู่ในเปล และเหมือนกำลังจะเอาไอ้นั่นไปถูตัวลูก แม่รีบเข้าไปอุ้มเธอหนีออกมาทันที และไม่เคยหวนกลับมาอีก ตอนนี้เธอเข้าใจทุกอย่างแล้ว ว่าทำไมแม่ถึงได้รังเกียจเขานัก เพราะเขามันไม่ใช่คน หญิงสาวคิด และรู้สึกผะอืดผะอม จนเธอต้องวิ่งไปอาเจียนในห้องน้ำ อดัมนอนพักผ่อนอยู่บนเตียง ผีเด็กหญิงปรากฏตัวขึ้นที่ปลายเตียง เธอดูเหมือนคนปกติและไม่โดนเย็บปากแล้ว อดัมขยับเหมือนจะลุกหนี อย่ากลัวฉันเลย ฉันแค่อยากจะมาขอโทษและมาบอกลา ผีเด็กหญิงพูดขึ้นมา อดัมจึงหยุดและฟังสิ่งที่เธอจะพูด ฉันไม่ได้คิดจะทำร้ายเธอกับแม่นะ ฉันแค่พูดขอความช่วยเหลือไม่ได้เพราะถูกเย็บปากไว้ ก็เลยจำเป็นต้องยืมร่างของเธอ เพื่อบอกทุกอย่างที่เกิดขึ้น ฉันขอโทษนะที่ทำให้หวาดกลัว ฉันจำเป็นต้องทำจริงๆในตอนนั้น ฉันจะต้องไปแล้วนะคะ ผีเด็กสาวโบกมือลาเขา ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆจางหายไป แม่ของเขาตัดสินใจยกบ้านให้กับการกุศล บ้านหลังนั้นถูกทุบทิ้งไปแล้ว และสร้างเป็นวัดขึ้นมาแทนที่ อดัมกับแม่ซื้อบ้านหลังเล็กๆอยู่ด้วยกัน แม่ของเขาเปิดร้านคาเฟ่เล็กๆ ขายเครื่องดื่มขนมหวานและอาหาร สองแม่ลูกใช้ชีวิตเรียบง่ายและมีความสุข